สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับห้องเรียนครูอิ๋งเช่นเคยค่ะวันนี้คุณครูอิ๋งจะมาพานักเรียนนะคะฝึกอ่านคำสระอาถ้านักเรียนพร้อมแล้วเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าตัวสีแดงๆด้านหลังคุณครูอิ๋งคือสระอะไร ถูกต้องค่ะสระอาค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นสองภาพใช่ไหมคะด้านหลังครูอิ๋งเริ่มจะมองออกหรือยังคะว่าเป็นคำว่าอะไร ตออาตาถูกต้องแล้วค่ะเก่งมากค่ะภาพที่สอง ขออาขาเด็กๆลองฝึกอ่านสิคะ เยี่ยมมากค่ะ ภาพอะไรคะเด็กๆ กอ อากา ต่อเลยนะคะ ภาพต่อมาค่ะ ยอ อา ยา ถูกต้องค่ะ ไปต่อเลยนะคะ ภาพอะไรคะ งอ อา งา เด็กๆฝึกอ่านสิคะ เยี่ยมค่ะ ภาพต่อมาค่ะ นอ อา นา เด็กๆฝึกอ่านสิคะ สุดยอดไปเลยค่ะ ภาพนี้ เป็นภาพที่เขาทำอะไรคะเด็กๆทราบไหมคะว่าชายคนนี้กำลังทำอะไร ชึบ ทอ อา ทา ถูกต้องค่ะชายคนนี้กำลังทาสีนะคะ มาต่อกันที่ภาพนี้เลยค่ะภาพนี้เขากำลังทำอะไรอยู่คะ ทออาทา ขออาขา ทา ขา ใช่แล้วค่ะทาขา ภาพนี้เด็กๆคิดว่า ภาพอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลย ศาลา สออาสา ลออาลา ศาลานั่นเองค่ะ ไปต่อเลยนะคะ ภาพนี้ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพอะไรคะ มีกาเกาะอยู่ในทุ่งนา มาดูกันเลยค่ะ ฟังคุณครูอ่านก่อนนะคะแล้วเด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ อ อี อี ก อากา ม อามา น อานา อีกามานา อีกรอบค่ะ อีกามานา ต่อเลยนะคะ ภาพนี้เด็กๆคิดว่าเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรคะ เริ่มเลยนะคะ ตออาตาสออาสา มอามา หออาหา ออาอา ตาสา มาหาอาค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูอิงนะคะ ตาสา มาหาอา เริ่มค่ะ เยี่ยมค่ะดีมาก ต่อมาเป็นสระอี อี ออกเสียงอี อี ออกเสียงอี สุดยอดค่ะ แล้วคราวนี้เราจะมาดูคำศัพท์นะคะว่าคำสระอี มีคำไหนบ้าง มาแล้วค่ะภาพแรกเป็นภาพเกี่ยวกับ ชายเสื้อแดงกำลังวิ่งไล่สุนัขภาพที่สองโอ้โหน่ากลัวมากเป็นภาพอะไรคะเด็กๆพอจะเดาออกไหมเอ่ยว่าภาพที่สองคือภาพอะไร เดี๋ยวมาดูภาพแรกก่อนนะ ภาพแรกมาค่ะตออีตีเด็กๆค่ะ เยี่ยมค่ะตออีตีถูกต้องภาพที่สองไปค่ะ ผออีผี เด็กๆค่ะ ว้าวผออีผีสุดยอดค่ะไปต่อกันเลยนะคะ มาแล้วค่ะสองภาพภาพแรกเด็กๆคิดว่าเป็นภาพอะไรคะ เดี๋ยวมาดูเฉลยกันค่ะ ทีวี ทออีที วออีวี ทีวีนะคะภาพที่สองค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพใครคะ ถูกต้องค่ะเฉลยค่ะแม่ชี มอแอแม่ไม้เอกแม่ชออีชี แม่ชี ไปต่อเลยนะคะ ภาพนี้คือเจ้าลิง ภาพที่สองคือชายคนนี้กำลังทำอะไรเอ่ย พอจะเดาได้ไหมคะ ไม่ได้งั้นมาดูไปพร้อมๆกันค่ะ อ๋อชะนีชออะชะ นออีนีอ่านว่า ชะนี เด็กๆลองสะกดสิคะ one two three เยี่ยมมากค่ะภาพที่สองคือภาพอะไรนั้นเรามาดูไปพร้อมๆกันค่ะ ทาสีนั่นเองเด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะทออาทาสออีสี ทาสี สุดยอดมากค่ะ ภาพนี้จะเป็นภาพเกี่ยวกับประโยคนะคะ เด็กๆลองฟังคุณครูอิงก่อนแล้วค่อยฝึกอ่านทีหลังนะคะ แม่ชี ดูทีวี แม่ชี ดูทีวี เด็กๆลองฝึกอ่านสิคะ one two three เยี่ยมมากค่ะแม่ชีดูทีวีนั่นเอง ไปต่อเลยนะคะ อ้าว คนนี้ก็ดูทีวีเหมือนกัน เด็กๆฟังคุณครูอ่านก่อนนะคะ ตาสี มีทีวี ตาสีแกมีทีวี ตาสี มีทีวีเด็กๆฝึกอ่านสิคะ1 2 3ถูกต้องค่ะตาสีมีทีวีค่ะ อ้าวภาพนี้มาอีกแล้วค่ะผออีผี เด็กๆดูไปพร้อมๆกันค่ะจะเป็นประโยคอะไรนั้น เริ่มเลยค่ะ โว้ วาทีไปเจอผี น่ากลัวนะคะเนี่ย เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยนะคะ วาทีไปเจอผี โอ้โหพูดแล้วก็ขนลุกนะคะเนี่ย ไปเลยค่ะ สระที่3คือสระอูค่ะ อู สระอูออกเสียงอู เด็กๆฝึกออกเสียงสระอูสิคะ one two three อู เยี่ยมมากค่ะอูออกเสียงอูนะคะเริ่มเลยค่ะ ภาพแรกง่ายๆเด็กๆคิดว่าภาพนี้คืออะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะงออูงู ภาพที่สองละคะ อะไรนะคะ ถูกต้องค่ะปออูปูเยี่ยมมากเลยค่ะสะกดตามคุณครูนะคะงออูงู เยี่ยมค่ะภาพที่สองค่ะปออูปู สุดยอดค่ะเก่งเก่งมากๆเลย ไปค่ะ ภาพนี้ชายคนหนึ่งกำลังทำท่า จ้องมองใช่ไหมถูกต้องค่ะดออูดูเด็กๆค่ะดออูดูนั่นเองค่ะภาพที่สองหญิงคนนี้กำลังทำอะไรเอ่ย ถออู ถู ว้าวสุดยอดค่ะเก่งมากไปเลยนะคะ ภาพนี้เป็นรูปสัตว์ค่ะรูปแรกคือภาพอะไรคะลองทายติ๊กตอกตอกตอกติ๊กตอกตอก ถูกต้องค่ะหนูนั่นเอง เด็กๆสะกดตามครูอิงนะคะหอนออูหนู อีกครั้งค่ะหอนออูหนู ถูกต้องค่ะหอนออูหนู ภาพที่สองเด็กๆคิดว่าเป็นภาพอะไรคะ ติ๊กตอกตอกตอกติ๊กถูกต้องค่ะ หอมออูหมู อีกครั้งค่ะหอมออูหมู เด็กๆสะกดตามครูอิงได้เลยนะคะ ไปต่อเลยค่ะชายคนนี้กำลังทำอะไรเนาะ มาเฉลยกันเลยนะคะ ถูขาถออูถู ขออาขา ถูขาค่ะชายคนนี้นั่งถูขานั่นเองเก่งมากค่ะไปเลยค่ะภาพที่สอง ภาพอะไรคะ ปูนาค่ะปออูปู นออานา ปูนาค่ะไปเลยค่ะ ภาพนี้แน่นอนค่ะว่าต้องเป็นประโยค มาดูกันนะคะเด็กๆฟังคุณครูก่อนแล้วเด็กๆอ่านตามคุณครูอิงนะคะ หนู มีหู สองหู หนู มีหู สองหู เด็กๆค่ะ เยี่ยมค่ะหนูมีหูสองหูนั่นเองค่ะ ภาพนี้เป็นประโยคเช่นเคยค่ะเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ มีปู อยู่ในรู ฟังอีกครั้งนะคะมีปู อยู่ในรู เด็กๆค่ะ เยี่ยมค่ะมีปูอยู่ในรูนั่นเอง เด็กๆคะจบการนำเสนอสระอาสระ อีและสระอูแล้วเด็กๆอย่าลืมไปฝึกฝนอ่านท่องจำให้ดีนะคะสำหรับวันนี้คุณครูอิงขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ